สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปศูนย์ Yamaha นะครับผมเพราะว่าวันนี้เรามีนัดกับศูนย์ Yamaha เราจะไปเปลี่ยนเจ้า Yconnect กันนะครับผมเพราะว่าตัวเก่ามันมีปัญหานะครับ จะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัว Yconnect ตัวนี้นะครับนี่ เขาบอกว่าตัวเก่ามันมีปัญหานะครับในการกินไฟอะไรประมาณนี้แหละเขาก็เลยให้ เอามอไซค์ของเจ้า fazzio ทุกรุ่นนะครับ ที่เป็น fazzio นะครับเข้าไปเปลี่ยน ตัว Yconnect นะครับผม เราก็จะออกเดินทางไปนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดพอดีผมก็ จะเอารถออกไปพอดี เราไปเจอกันที่ศูนย์ Yamaha เลยครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีอีกครั้งครับผมวันนี้เราก็มาถึงศูนย์ Yamaha 101แล้วนะครับผม ร้าน ตั้งอยู่ข้างบึงพระลานชัยนะครับผมข้างๆหอโหวต101นะครับผมติดกับเซเว่นนะครับใครสนใจรถ Yamaha นะครับเยอะครับผมอยู่นี่ครับ วันนี้ผมก็ได้เอาตัวไอ้
เพราะว่ามันเปลืองไฟติอ้าย
fazzio ของผมนะครับมาเปลี่ยนตัว Yconnect ครับเพื่อนนี่ครับผม เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังจะทำให้นะครับ ก็ให้เจ้าหน้าที่เขาเปลี่ยนไปนะครับผมก็เดินมาดูมอไซค์นะครับวันนี้ตัวใหม่นะครับ ใครสนใจนะครับมาได้เลยครับ ที่ศูนย์บริการนี้นะครับผม นี่ครับเพื่อนๆนี่พี่เขาก็กำลัง ลงทะเบียนลงอะไรให้นะครับผม สุดยอดมากครับ
เนี่ยมันเกิดการช็อตภายในนะครับ จับเรื่องกันเลยความต่างกัน
โอ้แม่นอีหลีป่ะ
ครับ
เบิ่งนะครับ ตัวนี้จะหัวอ่อนกว่า
บางขั้นจอดทิ้งไว้จังซี่ประมาณสมมุติว่าเฮาบ่ขี่รถจังซี่ประมาณจัก2มื้อ ทิ้งไว้ตกยามมื้อเช้ามาสิขี่แบตหมดแล้วสตาร์ทบ่ติด
โอ้ยหม่องคออันนี้มันน้อยๆอย่างตัวนี้ นี่
บางคนก็บ่รู้บ่ได้ติดตามข่าวสารบ่ได้เล่นเฟซเอาไงคันบ่ได้เล่นเฟซก็คือบ่ฮู้
บ่ฮู้
บ่ฮู้ว่าบางเที่ยมีในกลุ่มเขาสิเว้ากันเนาะเกี่ยวพวกเนี้ย
แม่น
บ่ฮู้ก็ไปซื้อแบตมาเปลี่ยนตามบางร้านนะครับตามบ้านนอกเฮาบางคนเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งเนาะนะครับก็ไปเปลี่ยน คันผู้ใดเพิ่นเบิ่งเฟซเบิ่งหยังเพิ่นรู้จักก็เขาศูนย์เขาก็เปลี่ยนให้ฟรีนะครับถึงแม้ว่ารถเจ้าออกไปหมดแล้วเจ้าบ่เคยเข้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยก็ได้คือมันไม่มีเงื่อนไขเปลี่ยนฟรีไม่มีเงื่อนไข
เพราะมันเข้ม
แม่นครับผมเนี่ย
โอเคขอบคุณครับ เสร็จแล้วครับผม ฟรีนะครับทุกท่าน <laughs> ไม่มีค่าบริการนะครับ ขอบคุณครับไอ้ ครับผมเพื่อนๆก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าเราไปเปลี่ยน Yconnect สาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับผม สาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ นี่ครับผม ตัว Yconnect ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ นี่จะเป็นตัวนี่ครับ เป็นตัวใหม่ครับ ตัวเก่าช่างเขาบอกว่ามัน ไอตัวเนี้ย ไอตัวที่เป็นขาวงจรตัวเนี้ย มันเล็กมากนะครับผม มันเล็กมาก ช่างบอกว่ามันช็อตนะครับ วงจรมันช็อตข้างใน ที่เป็นตัวโฉมเก่านะ ที่ตอนยังไม่เปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนมาใหม่แล้ว เพิ่งไปศูนย์บริการมาเมื่อกี้นะครับ ฟรีนะครับผมไม่เสียค่าบริการนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเคลมทั่วประเทศนะครับผม เพราะว่ามันเกิดปัญหาเขาก็เลยเคลมให้ทุกคันนะครับสำหรับของตัว Yamaha fazzio นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ครับ เพื่อนๆสังเกตง่ายๆเลยนี่ครับ ตัวข้างในตัวเคลือบกันน้ำเนี่ย มันจะทำมาดีกว่าเดิม ตัวที่ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม เวลาเราจับนี่โยกได้เลยนะ มันโยกได้เลยนะ ตรงเนี้ย มันโยกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้เลยนะ ที่ช่างเขาทำให้ดูเมื่อกี้นะครับผม ก็ยังไม่ได้เชื่อมต่อตัว Yconnect นะครับ เราต้องไปลบตัวเก่าออก แล้วก็โหลดมาใหม่ แล้วก็เชื่อมต่อใหม่นะครับผมสำหรับตัว Yconnect นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องไว้หน่อยนะครับผมเพื่อมีการอัปเดตอะไรเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ Yamaha นะครับ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมเขาบอกว่ามันเปลี่ยนแบตนะครับ มันเปลืองแบต แล้วก็บางคนนะครับที่มันเกิดอาการช็อตแบตจะหมดนะครับผมแบตจะหมดไวบางคนเขาก็เอาแบตไปเปลี่ยนแบตแล้วก็ไม่หายทำยังไงก็ไม่หายนะครับผมเพราะว่าสาเหตุหรือว่าหาต้นตอไม่เจอนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ทาง Yamaha เขาก็ไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับแบรนด์ใหญ่ๆเหมือนของเขานะครับผมเขาก็เลยได้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาให้แบบว่าให้เปลี่ยนเป็นตัวใหม่อัปเดตใหม่นะครับสำหรับตัว Yconnect นะครับ เป็นตัวใหม่แบบฟรีๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ถ้าใครอยู่ใกล้ร้อยเอ็ดนะครับ ก็มีศูนย์บริการที่ร้อยเอ็ดเยอะนะครับผมมีหลายร้านมีหลายอีปัวนะครับผมสำหรับมีหลายตัวแทนนะครับสำหรับการให้บริการเกี่ยวกับรถ Yamaha นะครับผมวันนี้ผมก็ไปเร็วมากครับผมไปมาประมาณสัก10 นาทีนี่นะครับผมยังพูดกับช่างไม่เสร็จเลย ช่างบอกว่าเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยครับ ก็อัปเดตให้เพื่อนๆนะครับ ได้รู้นะครับว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับผมแต่รถผมไม่มีปัญหาหรอก เขาก็ให้เปลี่ยน ฟรีนะครับ